สวัสดีครับพบกับผมนะครับคำคมทางช่อง NATA cnc นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ G98 กับ G99 นะครับลักษณะของ G98 นะครับ ก็จะเป็น แนวเส้นสีเหลืองนะครับแล้วก็ G99 ก็จะเป็นแนวเส้นสีเขียวนะครับตัวลูกศรนะครับผมก็จะให้ เป็นจิกนะครับจับชิ้นงานนะครับ ส่วนสีชมพูก็เป็นชิ้นงานนะครับเพื่อนๆก็ดูลักษณะแนวนะครับว่ามีจิกนะครับที่ขวางอยู่นะครับที่แคมชิ้นงานอยู่นะครับ สำหรับ G99 ก็ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่า G99 เนี่ยทูลจะยกขึ้นมา ตามเส้นสีเขียวนะครับก็หมุดสีเขียวปักไว้ตรง ระยะ R นะครับ สำหรับ G98 นะครับก็ จะยกขึ้นมา สูงหน่อยนะครับ ก็จะ เลยระยะ R มานะครับก็จะเป็น ระยะ Z5 นะครับที่ผมได้เอา หมุดสีเหลือง ไป จุดไว้นะครับ Z5 นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ระยะเส้นสีเหลืองนะครับที่ ทูลนะครับจะยกขึ้นนะครับก็จะเหนือจิกจับชิ้นงานไปครับตรงนี้ก็จะปลอดภัยนะครับเพื่อนๆก็นำเอาไปใช้ดูนะครับว่า ถ้าเกิด มีจิกอาจจะมีจิกที่ว่าไม่ได้จับที่ บนชิ้นงานนะครับอาจจะ จับ ที่ข้างชิ้นงานนะครับตัว G99 ก็จะเหมาะสมกว่านะครับส่วนที่ งานที่มี จิกจับด้านบนนะครับตัว G98 ก็จะเหมาะสมกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ดูนะครับว่า มันเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับคลิปนี้ผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ นำไปใช้งานจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ